สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ ทางช่อง Nokpednam ของเฮานะ สิได้พาทุกคนมาเลาะเบิงสถานีรถไฟใหม่ของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นสถานีรถไฟ สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟความเร็วสูง ที่อยู่บางซื่อนี่แหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นรองรับทั้งความเร็วสูง ทั้งรถไฟดีเซลรางอิหยังจั่งซี้เนาะ เฮามาย่างเลาะเบิ่งเนาะ ถึงความหรูหราโอ่อ่าของสถานีรถไฟใหม่ของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันหรูหราอีหลีนะ มันหรูหราแบบของใหม่น่ะเนาะ ของใหม่น่ะ มาแล้วก็ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ นี่นะ อันนี้นี่ข้างหน้าหรือข้างหลังนี่บ่แน่ใจนะ เพิ่นสิมีป้ายรถเมล์เนาะค่ะเนาะ ก็คือผู้ใดสิไปต่อรถเมล์สายใดนะ เพิ่นมีป้ายรถเมล์เนาะ กะข้างหลังแหละ ถ้าเป็นภาษาทั่วไปกะข้างหลังสถานีรถไฟเนาะค่ะ เพิ่นก็มีบอกนะ นี่บริการรับส่งฟรีอิหยังนี่ของเพิ่นไปไสนี่ เพิ่นมีป้ายบอกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไปตามเส้นทางนั่นล่ะ สำหรับป้ายรถเมล์เนาะค่ะเนาะ นี่เฮาเข้ามาข้างในแล้วนะ เนี่ยเฮาเข้ามาข้างในแล้ว เพิ่นก็สิมีโซนบอกทุกอย่างแหละ มาเบิ่งข้างในนะ มาเบิ่งความหรูหราของสถานีรถไฟใหม่เนาะค่ะเนาะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นให้กดกินเองเนาะค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างเข้าไปเบิ่งห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ห้องน้ำสิพามาเยี่ยว เดี๋ยวสิพามาเยี่ยวห้องน้ำสถานีรถไฟใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำมันเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับสถานีรถไฟบางซื่อเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นสถานีรถไฟสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับสถานีใหม่นี่ล่ะ นี่นะ โซนโลเคชันภายในเนาะค่ะเนาะ นี่ห้องน้ำเนาะค่ะ นี่ห้องน้ำ อันนี้ก็บอกว่าเป็นห้องน้ำชายเนาะค่ะเนาะ เข้าไปมันก็สิมีทั้งชายทั้งหญิงนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะ ห้องน้ำเพิ่นก็หรูหราคือกันนะ เป็นตานั่งอยู่ดอกเนาะค่ะ นี่นะ ภายในห้องน้ำเนาะ สำหรับภายในห้องน้ำนี่ก็ประมาณนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสะอาดสะอ้านตาดีเนาะค่ะเนาะ เฮามาย่างเบิ่งข้างนอกนะ แอร์เย็นเย็นเด้อ เข้ามาข้างในแล้วแอร์เย็นมาก เนี่ย เพิ่นก็มีป้ายบอกเบิดเนาะ ทางใกล้ทางไกลเนาะ ทางรถไฟความเร็วสูง ทางแอร์พอร์ตลิงก์เนาะค่ะ ผู้ใดสิไปต่อทางใดเนาะ ก็คือเพิ่นมีป้ายบอกเบิดทุกอย่างเนาะ ก็คือเข้ามาแล้วบ่หลงแหละ เว้าง่ายๆ ก็คือบ่หลงแหละ นี่ เบิ่งแหน่ เบิ่งข้างในแหน่ ข้างในนี่แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ ผู้ใดได้เข้ามานะ แบบว่ามันใหญ่น่ะ มันใหญ่ มันหรูหราอีหลี มันใหญ่ แล้วเพิ่นก็มีหม่องให้นั่งพักผ่อน มีหม่องให้นั่งรีแลกซ์เนาะ นั่งรอรถน่ะ ก็คือเพิ่นจัดโซนให้นั่งน่ะ ก็โอเคน่ะ สำหรับผู้ใดที่ เข้ามาใช้บริการอยู่นี่เนาะ ก็สิได้บ่ฮ้อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเข้ามาน่ะมันเย็นเย็นเย็นอีหลี แล้วก็หม่องนั่งเพิ่นก็หลายหลายเด้ เพิ่นจัดโซนนั่งโซนหยังให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งการเดินทาง การต่อไปนั่นต่อไปนี่มันก็บ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งข้างในเนาะค่ะ นี่เพิ่นมีป้ายบอกเบิดทุกอย่างนะ สำหรับหม่องสิไปต่อแท็กซี่ สิไปต่อรถเมล์ สิไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สีแดงอิหยังนี่นะ เพิ่นมีป้ายบอกทุกอย่างเลย ก็คือ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ฮู้อีหลี เฮาถามได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเมืองไทยของเฮาเนาะ ก็คือการบริการเพิ่นน่ะโอเคล่ะ เฮาถามเพิ่นได้เนาะ สำหรับพนักงานอยู่นี่เพิ่นบอกเฮาได้เบิดนั่นล่ะ เฮาสามารถขอความช่วยเหลือได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าเฮาไปบ่ถูกอีหลีเนาะค่ะ นี่ มาย่างเบิ่งข้างในเด้อพ่อแม่พี่น้อง หม่องซื้อตั๋วหม่องอิหยังนี่เพิ่นก็หรูหราอีหลีนะ เดี๋ยวสิพาย่างออกไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คือฝั่งข้างหน้า เขาเอิ้นฝั่งข้างหน้านั่นล่ะ ฝั่งทางที่มีรูปพระฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวนั่นล่ะ ก็คือฝั่งข้างหน้าล่ะเนาะ ฝั่งข้างหลังนะก็คือทางรถเมล์จอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างออกไปเบิ่งเนาะ โซนแอเรียข้างนอกเนาะ เขตแอเรียข้างนอกเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ นี่ เพิ่นมีป้ายบอกทุกอย่างแหละ รับรองว่าบ่หลงนะ ผู้ใดเข้ามานี่ก็บ่หลงแหละ ก็คือมันใหญ่น่ะ ความใหญ่มันสิเฮ็ดให้เฮาตื่นตาตื่นใจอยู่ แต่ว่าให้หลงทางบ่ มันบ่หลงดอก อยู่เมืองไทยเฮาเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาถามได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮาอยู่ภายในอาคารนะ อยู่ภายในอาคาร หม่องที่พระฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะ ข้างนอกนี่ก็หรูหราอีหลีนะ สำหรับสถานีรถไฟใหม่ของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือผู้ใดได้มาใช้บริการนี่ก็สิตื่นตาตื่นใจละ สำหรับครั้งแรกของทุกคนเนาะ ก็สิตื่นเต้นตื่นตาเนาะค่ะเนาะ สำหรับสถานีใหม่เนาะค่ะ เป็นสถานีรถไฟแล้วก็สถานีรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิใช้นำกันอยู่นี่ล่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะ ด้วยข้างนอกข้างหน้าเนาะ ข้างหน้า นี่เฮาย่างออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งแอเรียข้างหน้าเนาะค่ะ เป็นอิหยังที่แบบ ใหญ่โตมโหฬารอีหลีเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มาเบิ่งแหน่ แบบว่าเห็นแล้วก็ย่างเบิ่งย่างเบิ่งนี่ตื่นตาคือกันนะ ตื่นตาตื่นเต้นคือกันนะ การมาเลาะเบิ่งสถานีรถไฟใหม่ของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ สำหรับชื่อใหม่ของเพิ่นเนาะ แต่ว่าป้ายน่ะเพิ่นยังบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้ายเพิ่นน่ะยังเป็นป้ายของสถานีกลางบางซื่ออยู่เนาะ เวลาเฮาเว้า เฮาก็เว้าตามชื่อป้ายไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ข้างหน้าเนาะค่ะ ข้างหน้าที่มีรูปพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีของเฮานี่ล่ะ เนี่ย มาเบิ่งแชทเอเรียข้างหน้าติล่ะ ใหญ่โตหรูหราอีหลีเลย ย่างแบบว่าย่างเมื่อยคือกันนะ มีตั้งหลายประตูเนาะ สำหรับผู้ใดที่หิวเนาะค่ะเนาะ ก็คือหิวในการเดินทางเนาะ ก็มีแถวประตู 4 เนาะ เพิ่นสิมีร้านอาหารอยู่หั้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อาหารการกินเนาะค่ะ สิอยู่ประตู 4 นะ นี่นะ เฮาพาย่างเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะเนาะ พามาย่างเบิ่งสถานีใหม่ของเมืองไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ สวยงามมาก สวยงามแล้วก็ใหญ่โตจริงๆ เลยอะ อันนี้คือโซนข้างหน้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โซนข้างหลังก็คือแถวรถเมล์จอดนั่นล่ะ ที่เฮาถ่ายคลิปแต่ต้นคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับโซนข้างหลังเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ พาย่างขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะ ย่างขึ้นไปนี่ก็สิเป็นแถวประตู 3 ประตู 4 ที่มีร้านอาหารนั่นล่ะ ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ผู้ใดหิว ผู้ใดหยังก็ฝากปากฝากท้องไว้อยู่กับร้านอาหารได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีขายแหละ แล้วก็มีตู้กดน้ำเนาะ อย่างที่เฮาให้เบิ่งแหละ ตู้ของเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ ให้กดน้ำเอา แล้วก็ตู้กดน้ำทั่วไปก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพิ่นมีตั้งไว้หลายหม่องแหละ ผู้ใดหิวน้ำก็หยอดเหรียญกดน้ำเอาเนาะค่ะเนาะ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายขึ้นล่ะ ในการใช้ชีวิตเนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องไปเข้าแถวซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮาใช้หยอดเหรียญกดเอากดเอาก็ได้เนาะ เฮาใช้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแหละ สำหรับคนเดินทางเนาะค่ะ นี่ มาเบิ่งติล่ะ มาเบิ่งความใหญ่โต ความหรูหราของสถานีรถไฟใหม่ของเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ใหญ่โตหรูหราอีหลี มาแล้วก็ตื่นเต้นนะ มาแล้วก็ตื่นเต้นคือกันล่ะ สำหรับสถานีรถไฟใหม่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ย่างเข้าไปข้างในอีกรอบเนาะค่ะเนาะ นี่ พอเข้ามาข้างในเพิ่นก็สิมีป้ายมีหยังบอกเบิดนั่นล่ะ สำหรับรถไฟสายใกล้สายไกลเนาะค่ะเนาะ